ต้องโดนแล้วต้องโดนเรียบร้อยไปครับ โอ้ยปืนค้างปืนค้างเฮ้ยแพ้โอ้โห นั่นนั่นกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนเร็ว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  หืมมันยิงมันยิงเบนเบน ก็ต้องโดนเปล่าต้องโดนเปล่าเสร็จครับผม Titan Slayer สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ophion ปืนกล <laughs> แต่ก็มีไม่ครบชุดไงเลยใช้ Porthos มาอันหนึ่ง นะเป็น Ultimate Punisher T ครับผมเลเวลสิบสองนะแล้วก็ Porthos เลเวลสิบสอง Mark สองเช่นเดียวกันสำหรับนักบินครับผมผมใช้ Elizabeth Green เวลาเจ้า Ophion เนี่ยบินขึ้นมาก็จะมี quantum radar ใครหายตัวอยู่ก็จะสามารถมองเห็นได้ครับผม ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Ophion งูบินตอนนี้แต่ตัวนี้มันเป็นผีเสื้อนะ <laughs> จะเล่นเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ครับผมไปกันเลยว้าวตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของใน web shop ก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปใน web shop ผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่างพอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้วในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไปแล้วกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้รับของที่ต้องการพร้อมยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยเลยครับผมขอบคุณครับเขามาเอาเสาใช่ไหม บินครับ นี่เฮ้ยเข้าดีเข้าดี มาเด้มาเด้มาเด้ วายวายกระเด็นกระดอนโอ้โห โอ้ยติดอะไรวะ โอ้ยตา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 ย มา ฮัลโหลบินแล้วครับ จัดไปดีครับผมโอ้ย บึมบึมมาบึมบึมมาเฮ้ย ว้าวมาแล้ว โดนไหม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  ไม่โดนต้องหนีก่อนติดอีกโถ โอ้โหฟืบฟืบเลยฟืบฟืบเลย รอดครับ มาให้โลมาแล้ว reload เสร็จแล้วด้วยมา เสร็จไปครับผม Titan Slayer ครับลงก่อน reload cooldown ทุกอย่างเลย cooldown skill เออนั่นไง โอ้โห แหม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 ที่สี่เสาเลยว่ะ เฮ้ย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 เอาดีก็มาดีก็มาดี เฮ้ยสกายรอดเหรอ เออฮิวก่อนครับ ว้าวว้าวบินแล้วครับผม ก็มาดีครับโอ้โห นี่ไงนี่ไง assist ไปครับ จัดจัดต้องจัดครับหมด หมดทุกอย่าง ว้ายว้ายมาแล้ว Anchor เหรอ Anchor เหรอเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> บินจ้า เสร็จไปครับผม ฮิวฮิวฮิวหายตัวหายตัวโอเคเอาเสาก่อนเอาเสาก่อนเฮ้ย slow อ่ะ หืมโดน slow ซะงั้นมางั้นก็เอาดิ ก็มาดิมาดิก็เสร็จดิเสร็จดิโอ้ยเลยเลือดเต็มเลือดเต็มเลือดเต็ม ว้าวโอเคครับผม ไปค่อยๆไปครับ เราอย่าบินเราบินตอนจำเป็นเท่านั้นแต่ว่าขอ เคลียร์กระสุนก่อน เออกระสุนมัน ไม่เต็มแม็กมันไม่สบายใจโอเค นะขอสามเสานำไว้ก่อนอ่ะ เฮ้ยช่วยเพื่อนตัวนี้ครับไป ลุยกัน มาเด้ โอ้โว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 ้ เนี่ยโหยเจาะโล่ไปครับ ว้าวว้าว โอ้โห โอ้โห โอเคเราเก็บเสาครับ อ่าเพื่อนเราก็มาเก็บเสาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ จัดไปด้วยครับช่วยครับเรียบร้อย เฮ้ยแอบแอบไม่ทันแล้ว โอ้โหโยนโยนมีโล่มีโล่ เหลือตัวสุดท้ายแล้วดิ มาครับผมจัดไป เน่เบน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  ก็ต้องโดนเปล่าต้องโดนเปล่าเสร็จครับผม Titan Slayer วู้ฮู้ เฮ้ยแรงดีนะ ปืนกลไอ้ตัว ultimate มันเจาะต้านทานครับผมยิงทุกอย่างเหมือนยิงหุ่นปกติเลย โอเค ว้าวจบไป เฮ้ยเฮ้ย งูเล่นชุดนี้ก็ก็เล่นดีว่ะแต่ว่าเราอย่าวู่วามไงบางทีแบบ เราเวลา skill จะหมดเงี้ยต้องหาทางลงเออ อย่าฝืนลงหน้าศัตรูหรือว่าอะไรอย่างงี้นะเพราะว่ามันก็จะร่วงได้ง่ายๆเลยครับผมโอเคสิบสองเสาอ่ะแหม่เคล็ดลับความชนะมันอยู่ที่เสานี่เองเฮ้ย ตัวอะไรเอ่ยมาถึงนี่เลย ฮัลโหล เฮ้ย โอเคมีเพื่อนเรามาครับ ว้าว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 ช็อตเลยช็อตเลยมันช็อตแล้วมันช็อตแล้ว แน่มันเล่นเราอ่ะมันเล่นเราอ่ะเฮ้ย โอเคบินได้รอดไป มาเด้ มาเด้เขาป่ะล้วงมา อือหือ มันหายตัวก่อน โอเคครับ วายวายงูเหมือนกันงูเหมือนกันหิวก่อนเลยโอ้โหลงหวบเลยว่ะ โอ้โหสกายรอสครับเอาลิงก์ก่อนสกายรอสดีกว่า มา ลวงมาโอ้ยบลอยเฮ้ยลิงก์มา โอ้ย งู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 เสร็จไปก่อนเอาไปก่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองหนึ่งบินจ้า ฮัลโหลมาแล้วค่ะล่วงไปล่วงไปไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ ฮิวก่อนครับเฮ้ยมันเกิดได้นี่หว่าเออคือลืม มันลุยจุดนี่ นั่นไง ว้าว ต้องโดนแล้วต้องโดนเรียบร้อยไปครับ โอ้ยปืนค้างปืนค้างเฮ้ยแพ้โอ้โห นั่นนั่นกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนเร็ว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  อืมมันยิงมันยิงมันยิงมาเกิดไหมล่ะเกิดไหมล่ะ โอ้ยเหนื่อยใจว่ะ เสาหายหมดแล้วว่ะ โอเคครับ ได้ไหมอ่ะ ได้ป่ะได้ป่ะโอ้โหโล่มาอีก โอเคเสาเปลี่ยนแล้วครับผม เฮ้ยแองเกิลมันหายตัวบ่อยจังวิ มา แองเกอร์มาโอ้โหเข้าบึ๊บบึ๊บเข้าบึ๊บบึ๊บเสร็จครับ เป็นเลียครับ ไม่ต้องรอดไม่รอดไม่รอดละเราด้วยนะ หมดป่ะหมดป่ะเฮ้ยมันหายตัวแหมมันมันแหลกว่ะแต่ยังดีได้ assist ครับ โอเค นี่คือเราเป็นอีศัตรูทางธรรมชาติกันเลยนะระหว่างลิงกับงูบินนะ สาม สอง หนึ่ง บินครับ เซตโอเคเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้โหไททัน ว้าวว้าว โอ้โห โอเค มาจ้ะ มาเด้ก็มาเด้ นี่เข้าเข้าเข้าเฮ้ย บินครับนี่ก่อนเลย Pathfinder ครับ โอ้โห เฮ้ยแต่งูชุดนี้มันว่ะแหมถ้าเกิดมีปืนกลสักสามกระบอกนะมันจะแหลมมากกว่านี้ โอ้ยเหนื่อยใจคือบางทีก็ เยอะไปศัตรูบุกมาเร็วไปเยอะเกิน <laughs> โอเค เฮ้ยเต็มเลย โว้ โอเค จัดไปครับ ว้าวว้าวโอ้โหดูเข้าพวบครับเข้าพวบครับ โอ้สุดยอด เฮ้ยมาถึงนี่แล้วเฮ้ยทำไมโดนล็อกอ่ะอ๋อไอ้นั่นมันล็อกนี่หว่า โอ้โห ฮิวก่อนเลยครับ โอ้บินแล้วบินแล้วบินแล้ว จัดไปเด้เฮ้ยหายตัว โอเคเราก็เพน จัดไปครับผมโหดูเฮ้ยเข้าดีว่ะเข้าดีว่ะมันหายตัวมันมันมันหมดก่อนซะหน่อยซะหน่อย นี่ไงนี่ <laughs> ไอ้เน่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  เฮ้ย raptor เหมือนกัน สองแล้วรอแล้วรอก่อนรอก่อนบินครับ นี่ แหมถ้าได้สักสามกระบอกนะมันจะแจ่มกว่านี้เลยว่ะ ว้าว อุ้ยมันดูดมันดูดมันดูด เราก็ต้องแอบแอบก่อน โอเค สองหนึ่งจัดไป พี่บินอีกแล้ว ว้ายไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเชลครับ แน่แน่แน่ assist ด้วย assist ด้วย โอ้เสร็จว่าล่วง <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเคลียร์ศูนย์ก่อน โอเค เคลียร์ศูนย์แป๊บหนึ่งเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง แอบก่อนครับ ตัวอะไรอ่ะคูรีว่ะ คูรีว่ะ บินครับ หวังว่ามีเจาะโล่แน่ๆเลยอ่ะไอ้พวกเนี้ย โอ้ลุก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  วิบินแล้วลงแล้วสวยแล้วครับ โอ้โหไฟ นั่นไงนั่นไง ฮัลโหล <laughs> อย่าเพิ่งดิ no บินแล้วบินบินบินไม่ได้ยังบินไม่ได้บินเออ เฮ้ย assist ว่ะเฮ้ย assist จากอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูหวบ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  ว้าว โอเคเฮ้ยเฮ้ยไททันครับ น่าน่า จะเล่นเราหรือเปล่าจะเล่นเราหรือเปล่า สี่สาม สองอุ้ยโดนเลยปืนแดงว่ะ ไม่แดงอ้าวอ้าวเฮ้ยเราเพื่อนเราเจ๋ง โอเคจัดไปดิ ไอเฟลอ่ะไอเฟลอ่ะเฮ้ยเอาไททันหมึกก่อนครับสะสม damage ก่อน ดูดิโอ้โหเข้าพวบเลย แน่แน่ โอ้ my god โอ้ my god เร็ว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 ยิงไปบิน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 อ่าบินแล้วครับ ก็ต้องโดนดิเว้ยโดนดิเว้ยอุ้ย reload reload เป็นกล โอ้ ว้าวจบเลย ยากยากยากเฮ้ยโดนอะไรเข้าไปวะเนี่ย แล้วบินเร็วมากอ่ะ เฮ้ยคืองูตามไม่ทันเว้ย ว้าว จะไปไหนครับจะไปไหนครับล่วงล่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลยนิวตันนี่หว่ายกจังเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้ยตีดูชีวิต อะไรวะ โอ้ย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  น่าโดน โดนอะไรโดนนี่เอาปะ จัดมา เมาเลอร์เหรอ เมาเลอร์เหรอเจอปืนกลมีดิปืนกลมีดิ หูหู ฮัลโหลอุ้ยว้าว หูว้ายว้าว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 แน่นครับ โอเคเราเมาเลอร์ก่อนครับ โอ้โหไม่เข้าเลยขนาดปืนกลเจาะต้านทานนะเนี่ย โอเคได้เสาคืนครับ มาอุ้ยโดนยกเหรอวายกิ้วกิ้วจะมาเล่นเราดิ อุ้ยมืดตืบตืบครับมา เราก็เล่นไปคืนครับเล่นคืนครับ ปืนกดปืนกด นี่งงงงงงเจอปืนเงี้ยไปงงว้าวเดี๋ยวก่อนขอหลบก่อน เหนื่อยใจหิวเลือดนิดนึงสามสองเฮ้ยเชลโลครับ เฮ้ยติดว่ะโอ้ย มืดอีกแล้วมืดอีกแล้วมืดอีกแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเสร็จกัน ใจคอนะ เออเออ โดดข้ามมาเลยนะเฮ้ยติดอีกแหมดูชีวิตเนาะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เล่นแต่เราอยู่ข้างหลังก็มีอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ เวอร์ โดนไปดิสมหน้า <laughs> มา ต้องโดนลุมสกรรมแล้วอีแรปแรปเตอร์โดนแล้ว อุ้ย ใจเย็นเพื่อน ชนแคนนะ ปืนกลเร็วที่โหลดช้าเหลือเกิน เราค่อยๆยิงครับใครได้ใครได้เราได้ assist ไป อืม แล้ว raptor ประเด็นคือนักบินมันเจาะโล่ไงไอ้โดรนมันเจาะโล่ไงสูงมากนะ โอ้ เน่เน่เน่แซดแซดโอ้แดงแดงมาแดงเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนขอเคลียร์ศูนย์ก่อน โอเค โอ้ยชนแขนก็มา <laughs> เรารอ skill แป๊บนึงรอ skill แป๊บนึงเพื่อนใจเย็น มันเจาะโล่ได้เห็นไหมเนี่ย มา จัดไปครับนี่นี่เมาเลอร์เมาเลอร์เฮ้ยมาอีกแล้วเอาตัวนี้ก่อนครับคูลีก่อน เฮ้ยคูลีคูลีวับ จัดไปดี assist ครับ ว้าเข้าดีจริงๆเลย <laughs> รู้ว่า assist อีกก็ยังดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย raptor อีกแล้ว raptor <laughs> มันไม่ดีต่อสุขภาพเฮ้ยนี่ครับเมาเลอร์เหรอ จัดไปเมาเลอร์ไฟครับ แดดมาแล้วอย่าบอกแล้วจะมืดตื้อแถวนี้ โอ้ย นี่เกินสองร้อยเมตรก่อนเกินสองร้อยเมตรก่อน โอเคเฮ้ยอย่าเพิ่งมาทางนี้สิอย่ามาทางนี้สิ โอเคนะ ว้าวว้าวว้าว reload ครับ อือหือเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อฟิออนไอ้ดิมิเตอร์ครับ ทำอะไรทำอะไรกิ้วกิ้ว <laughs> หุยหุยหุย raptor ครับ โอ้โหยังโดนบ้างไหมเนี่ยจะโดนบ้างไหมเนี่ยฮะ ว้าวไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ย ไปเรารอก่อน เฮ้ย เหมือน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 จะพลิกป่ะวะ เหมือนจะพลิกป่ะวะคดีพลิกป่ะวะ จัดไปครับ ไม่ช็อตไปครับไม่ไม่ได้ช็อตสิยิงก่อน <laughs> เน่เน่ดิมิเตอร์ทำอะไรทำอะไรดิมิเตอร์ต้องโดน rampage ไปอู้ยมืดตึ๊บมาเลยมืดตึ๊บมาเลย no ก่อนก่อนรอก่อนครับมา จัดไป ด้วยปืนกลที่มี ปืนกลที่มีเมาเลอร์เหรอเมาเลอร์เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ หรือเปล่าวะเอานี้ก่อนละกันลองดูทดสอบทดสอบทดสอบ damage ปืน <laughs> โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย อะไรอะไร ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกมา ต้องโดนครับต้องโดนครับโอ้โหเฮ้ยเข้าดีว่ะ หายตัวบัดซบจริงๆ กูเด้งแล้วเด้งอีกแล้วเด้งอีกแล้วน่าเบื่อว่ะน่าเบื่อว่ะ เราต้องบินแล้วครับผมไม่ไหว บินกลับด้วยไม่ใช่บินธรรมดานะบินกลับด้วย โอเค โหเฮ้ย raptor อยู่นี่อีก แม่ อะไรกันวะเนี่ย อือหือมาเป็นแคละห้าวนะห้าวนะ ห้าวใหญ่เลยนะว้าว น่าดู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  โอ้ reload อีกแล้ว reload อีกแล้วยิงไม่สะใจเลย <laughs> เรียบร้อยครับผม โอ้ยได้ kill ด้วยได้ kill ด้วย มามาเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย บินดิบินดิ raptor เหรอ เฮ้ยยิงไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ยสวยแล้ว อ้าวมันยิงอะไรของเขาน่ะ เออ <laughs> เมาอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนเกมจะพลิกป่ะ ว้าว โอเค จัดการ raptor ตัวนี้ก่อนครับช่วยลุมช่วยลุมจะได้จบๆไป นี่โอ้โหมันเข้าไปในซอกเลยว่ะ ไม่ลงไม่ลง <laughs> เจอแพ้ดีด โอเคฮิวก่อนฮิวก่อนกลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยยิงไททันโคตรดี คือไอ้ปืนกลอันนี้ไงมันเจาะต้านทานไงยิงไททันเหมือนหุ่นธรรมดาเลย ว้าวแต่ปัญหาคือมัน reload นานอ่ะแม้ว่ามันจะ reload เร็วกว่าปืนธรรมดาสองวินาทีนะจากสิบเหลือแปดแต่มันก็ยังถือว่านานป่ะ คือบางทีแบบจะจะจะลุยแล้วจะลุยปืนไม่มีสักเม็ด รอ reload อยู่นะ เฮ้ย แต่โอฟิออนผมว่าไปประมาณตอนแรกผมคิดว่ามันโดน nerf ไปแล้วมันจะเล่นแบบไม่ได้ใช่ไหมบินเร็วไปแป๊บเดียวก็ลงแล้วอะไรอย่างงี้ เออ เฮ้ย ไปไปมาเฮ้ยได้ว่ะ เพราะว่า skill cooldown ของมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผม นั่นแหละครับเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าตอนนี้เพื่อนยังใช้โอฟิออนอยู่หรือเปล่า แล้วใส่ปืนอะไรให้กับเจ้าโอฟิออนครับมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและโอฟิออนผีเสื้อน้อย <laughs> ขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ฮู้บอล